ทันทีที่กลับจากลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา สาวนานาไรบีนา ก็รีบมาอัปเดตถึงเจนนี่ทันทีว่า สภาพจิตใจของเพื่อนซี้ตอนนี้ดีขึ้นมาก เพราะหายเครียดไปเยอะแล้ว และได้ใช้เวลาอยู่กับคุณแม่และน้องสาวที่โน่นก่อนบินกลับไทย เพื่อมาถ่ายละครต่อในอีกไม่นานนี้เพียงนั้นนานาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ
ก็ในตอนที่นานาอยู่นะก็อยู่ด้วยกันตลอดไปเที่ยวไปด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะสบายใจค่ะก็สบายใจก็ก็ต้องบอกว่าเขาก็ก่อนหน้านี้เขาก็เครียดอะนะก็ข่าวอะไรต่างๆเยอะแต่ก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบได้ไปพักผ่อนคนเราไปพักผ่อนก็ต้องแบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ย
เห็นในข่าวว่ามีผู้ชายคนใหม่ดูแลแล้วเงี้ยเรารู้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ อันนี้ตอบตอบแบบมั่นใจไหม
เออทั้งหนุ่มเออใช่
ถ้าถ้านานาที่นานาเข้าใจแล้วก็รับทราบรับรู้ทุกอย่างตรงนี้เท่านี้นะคะนานาก็คิดว่าไม่มีค่ะนะตอนนี้แหมใครจะ อยากจะมีใครตอนนี้นะคะก็คงต้องเป็นระยะเวลาอีกสักนานไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยเหมือนกัน
ส่วนคลิปหลุดสาวหน้าคล้ายนางเอกดังมีสัมพันธ์กับชายนิรนามที่หลุดว่อนอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้ สาวนานาตอบแทนได้เลยว่าไม่ใช่เพื่อนรักแน่นอนค่ะ
นานาว่าคือสิ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่มันเรียกว่าตามหลังกันมาอีกเยอะอ่ะมันก็คงจะมีนู่นมีนี่มานานาว่าเจนี่ตอนนี้เขาเข้มแข็งค่อนข้าง คือคือต้องยอมรับว่าเขาเข้มแข็งมากนะคือเข้มแข็งจริงแต่ว่าณวันนี้ถ้าเขาบอกว่าเขายังไม่เข้มแข็งที่จะมาพูดทุกคนก็อยากให้พี่ๆให้เวลานิดนึงนานาว่าเดี๋ยววันนึงก็คงได้คุยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม